ส่วนนี่เป็นพิซซ่าแล้วครับ
พิซซ่าเต็กปัง
ทีนี้มันคือเมนูชุดเนี่ยคือยังไงครับ
ชุดนี้คือสเต็ก combo สเต็กปังปลานะครับไก่หมู
หมูมีขนมปัง
signature จริงๆก็ต้องกินขนมปังก็พยายามทำให้มันแปลกๆเวลามากินหนึ่งคือบางทีกินคนเดียวจานเดียวเนี่ยอาจจะสั่งอย่างเดียวจะสั่งสองอย่างบางทีเด็กๆเด็กๆก็ ไม่ค่อยมีตังค์หรือถ้าวิธีการแชร์ก็สั่งคนละอย่างแล้วก็แบ่งกันก็อาจจะลำบากก็เลยรวมมาทีเดียวเลยก็ ใครชอบตรงไหนก็แชร์กันแบ่งกันกินกัน
ครับ นี่พิซซ่าฮะ
ที่พิซซ่า
พิซซ่า
เต็กปัง
เต็กบังนะครับนี่ฮะ เราทำที่นี่เลยนะครับเราอบกัน
ครับทำแป้งเอง
ร้อนๆเลยนะฮะนี่พิซซ่านี่คือส้มตำ
ตำถาดเต็กปังฮะ
มีปูนี่คุณผู้ชม ผมให้ดูนะฮะ มันใหญ่มากเลยนะเนี่ยนี่ กุ้ง ปูนะครับมีไข่เยี่ยวม้านี่ไข่เค็มแน่เลย
ไข่เค็ม
นี่มี
ขนมจีนนะฮะ
เอ้ผมมาคนเดียวผมกินอย่างนี้นี่คนมองกันแน่เลย
รวมทุกภาค แคบหมูทางเหนือ อาหารทะเลทางใต้ปลาร้าทางอีสานเลยครับ
อ๋อ ถ้าคุณมาที่นี่นะผมอยากให้มาลองชิมอ่ะที่นี่อาหารไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันเยอะมากครับร้านเต็กปังก็คือสเต็กนั่นเองนะครับแวะเวียนมาเข้าไปใน Facebook ก็มีเข้าไปเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้นะครับ แล้วถ้าคุณมาเที่ยวเชียงใหม่หรือแถวๆนี้ ดูนี่นะคุณมากินนี่โอ้โหผมว่าอร่อยจริงแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยอาจารย์ครับผมลุยเลยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
ครับผมลุยเลยนะผมลุยแล้ว